โฉมฉาย ฉัตรวิไลให้สัมภาษณ์ว่าหลังจากทำงานแสดงมาหลายสิบปีตอนนี้เริ่มรู้สึกไม่มั่นใจกับการงานที่ต้องมีบทพูดยาวๆเนื่องจากอายุ 66 ปีแล้ว และเริ่มจำบทได้ไม่แม่นเหมือนเคย ตอนนี้เวลาจะไปถ่ายละครกลายเป็นว่าเฮ้อไม่ได้หมายความว่าไม่อยากเล่นนะคะเพียงแต่อย่าส่งบทให้พูด 3-4 หน้าอยากจะเล่นสบายๆบ้างนักแสดงที่ใครๆก็รู้จักดีบอก เมื่อก่อนไม่เล่นบทรับเชิญนะตอนสองตอนไม่เล่นเพราะถ้าไม่ให้เล่นเยอะก็ไม่อยากแต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าขอความกรุณาให้เล่นรับเชิญเถอะคือไม่ได้หมดเรี่ยวหมดแรงแต่ว่าไม่มีความกระตือรือร้น ส่วนหนึ่งอาจจะเพราะเริ่มอิ่มตัวแต่ขณะเดียวกันความจำก็มีส่วน รู้สึกว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้ไม่เคยเป็นเสียความมั่นใจ ตลอดเวลาที่อยู่ในวงการไม่เคยเป็นภาระของผู้จัดเลยจะมายืนเทค ไม่มีเมื่อก่อนบทเป๊ะมากแต่พอมานั่งท่องก็กลัวเทคในกองถ่ายจะไปถ่วงคนนู้นคนนี้ซึ่งหลายคนก็บอกว่าไม่เป็นไร แต่เราเป็นเรารู้สึกพอต้องเทคมันกลายเป็นหมดความมั่นใจแล้ว เล่าด้วยว่าเรื่องความจำดังกล่าวเพิ่งเริ่มเป็นเมื่อ 5-6 เดือนที่ผ่านมา เมื่อต้นปียังจำได้อยู่เพิ่งมารู้สึกไม่อยากเล่นพอเริ่มมีข่าวเมื่อวันที่ 13 ตุลาคมที่ผ่านมาก็ยิ่งหมดกำลังใจไปอีกเยอะ เล่าอีกว่าตอนแรกๆจึงคิดจะออกจากวงการเลยทีเดียว คิดว่าคงหมดเวลาของตัวเองแล้วต้องพักแล้ว เหมือนเราเคยวิ่งออกกำลังกายมาวันนี้เราออกกำลังกายไม่ได้ก็ไม่อยากฝืนเรารู้ศักยภาพของตนเองแล้วยิ่งเป็นคนรักษาเวลารักษาความเป๊ะพอเป็นอย่างนี้ก็ไม่อยากจะเป็นภาระของใคร บอกด้วยว่าได้ไปปรึกษาแพทย์แล้วและตอนนี้ก็กินวิตามินช่วยโดยในส่วนงานแสดงนั้นคงทำต่อไปแต่ขอบทไม่เยอะมากบทเป็นใบ้ก็โอเคบอกพลางหัวเราะ คือจากคนความจำดีไม่เคยสร้างภาระทำให้ผู้จัดเป็นห่วงในเรื่องบทพอเป็นอย่างนี้รู้สึกเหมือนเราเป็นสินค้าที่คุณภาพลดลง อาการไม่ได้ถึงขั้นอัลไซเมอร์ความขยันต่างหากที่มันหายไปมันจำได้แต่พอต้องท่องรู้สึกกังวลเราเป็นคนที่ห่วงคุณภาพเรื่องการแสดงมาก แต่ก็กราบขอบพระคุณทุกๆคนที่เป็นห่วงไม่อยากให้เราออกจากวงการเธอว่า ก่อนจะทิ้งท้ายฝากไปถึงผู้จัดละครอีกครั้ง บทไม่ต้องเยอะ acting เราโอเคยังได้ยังแข็งแรงแต่บทยาวสามหน้าไม่ไหวนะคะว่าแล้วนักแสดงอาวุโสที่ใครๆยอมรับในฝีมือก็หัวเราะร่วน